บ่อน้ำหลังบ้าน เต้ย เป็นเด็กที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆในชนบท เรียนอยู่ชั้นมัธยมต้นที่โรงเรียนประจำจังหวัด เต้ยเป็นคนค่อนข้างอยากรู้อยากเห็น และชอบค้นหาความจริงในเรื่องต่างๆ แต่บางทีก็แอบขี้กลัวและหวาดระแวงเรื่องลี้ลับอยู่เหมือนกัน แม้ภายนอกจะดูเป็นคนไม่ค่อยเชื่อในเรื่องผีสางเท่าไหร่ แต่กลับมีความเชื่ออยู่ลึกๆและมักจะฟังเรื่องเล่าเก่าแก่ที่ผู้ใหญ่พูดถึงอย่างตั้งใจ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงที่น่าขนลุกที่สุดที่เกิดขึ้นกับเต้ยเอง เป็นเหตุการณ์ที่เขาไม่เคยลืมได้เลยจนถึงทุกวันนี้ ตอนนั้นเต้ยยังเด็กอยู่มาก บ้านเป็นบ้านสวนที่อยู่ห่างไกลความเจริญ เรียกได้ว่าล้อมรอบด้วยป่าทึบและเงียบสงัดอย่างแท้จริง ใครที่เคยมาแถวนี้มักจะบอกว่าบรรยากาศมันแปลกๆไม่ว่าจะตอนกลางวันหรือกลางคืน ทั้งที่ไม่เห็นมีอะไรเลย แต่แค่ได้ยินเสียงนกร้อง เสียงลมพัด หรือละอองน้ำค้างที่หล่นจากใบไม้ ทุกอย่างกลับดูน่ากลัวอย่างบอกไม่ถูก ที่นี่มีบ่อน้ำโบราณอยู่หลังบ้าน เป็นบ่อที่ใช้กันมาหลายชั่วอายุคน และสำคัญกับชาวบ้านมาก ทุกเช้าเย็นชาวบ้านจะพากันมาที่นี่ เพื่อตักน้ำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ย้อนกลับไปในสมัยของปู่ทวดของเต้ย ปู่ทวดเป็นหมอผีประจำหมู่บ้าน ที่ชาวบ้านต่างเคารพนับถือ ท่านเชี่ยวชาญในพิธีกรรมทางไสยศาสตร์ สามารถปราบผีและขับไล่สิ่งไม่ดีได้ ชาวบ้านมักจะมาขอความช่วยเหลือจากท่านอยู่เสมอ ไม่ว่าจะแก้ไขเรื่องโชคร้าย หรือเรื่องปัญหาลี้ลับต่างๆที่พวกเขาไม่สามารถอธิบายได้ ปู่ทวดเองก็ได้รับของขลังจากที่ต่างๆมามากมาย เป็นของที่เชื่อกันว่ามีพลังป้องกันอันตรายหรือสามารถสะกดวิญญาณได้ อยู่มาวันหนึ่ง ปู่ทวดได้รับของขลังมาชิ้นหนึ่งซึ่งมีลักษณะแปลกประหลาด มันมีขนาดเป็นชิ้นเล็กๆขนาดพอดีมือ ทำจากวัสดุโลหะสีดำสนิทที่ดูเหมือนเหล็กเก่าแก่ มีรอยสลักลวดลายโบราณที่สลับซับซ้อน บางลายดูเหมือนตัวอักษรโบราณที่ไม่มีใครอ่านออก ในขณะที่บางส่วนเป็นรูปสัญลักษณ์ที่ดูคล้ายงูพันรอบวงกลม ตรงกลางของมันมีอัญมณีสีแดงเข้ม คล้ายหยดเลือดฝังอยู่ ซึ่งเปล่งแสงริบหรี่เมื่ออยู่ในความมืด ให้ความรู้สึกเหมือนมันมีชีวิต หากมองใกล้ๆ จะเห็นเงาสะท้อนคล้ายกับดวงตาที่จ้องกลับมา ของขลังนี้มีกลิ่นอายลึกลับราวกับเก็บซ่อนพลังงานบางอย่างไว้ ผู้ที่สัมผัสจะรู้สึกถึงความเย็นวูบวาบ และจะมีอาการแน่นหน่วงๆอยู่ในหน้าอก ตามคำบอกเล่าของปู่ทวด ของขลังชิ้นนี้ถูกมอบให้เขาจากหมอผีอีกคน ที่เคารพนับถือเสมือนอาจารย์ ในตอนนั้น ตั้งแต่ได้รับของขลังชิ้นนี้มา เต้ยซึ่งตอนนั้นยังเป็นเพียงทารก ก็มีอาการร้องไห้ไม่หยุด ร้องราวกับมีบางสิ่งมาบีบเค้นเอาไว้ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทั้งพ่อแม่และปู่ทวด ต่างพยายามปลอบโยนแต่ก็ไม่ได้ผล เต้ยยังคงร้องไห้เสียงดัง จนทั้งบ้านเริ่มทนไม่ไหว ท้ายที่สุด ปู่ทวดก็สงสัยว่าของขลังชิ้นนี้อาจเป็นสาเหตุ ท่านจึงตัดสินใจนำมันไปทิ้งในบ่อน้ำหลังบ้านที่ใช้กันในหมู่บ้าน พอทิ้งของขลังชิ้นนั้นไป เต้ยก็หยุดร้องไห้ ราวกับว่าไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น แต่หลังจากนั้นไม่นาน ก็เริ่มมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นในหมู่บ้าน ในช่วงเวลาต่อมา ชาวบ้านบางคนเริ่มหายตัวไปอย่างลึกลับ หลายคนล้มป่วยหรือตายลง โดยไม่มีใครรู้สาเหตุ บางก็บอกว่าพวกเขาได้ยินเสียงสะอื้นในยามค่ำคืน เป็นเสียงของหญิงชราแว่วออกมาจากบ่อน้ำ ชาวบ้านเริ่มลือกันว่าในบ่อน้ำมีวิญญาณสิงอยู่ พวกชาวบ้านยังเชื่ออีกว่า ของขลังที่ปู่ทวดโยนทิ้งลงไป ทำให้วิญญาณนั้นออกมาอาละวาด และตั้งแต่คืนนั้นมา ก็ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บ่อน้ำในยามค่ำคืนอีกเลย พ่อแม่มักจะเตือนเต้ยเสมอว่า อย่าออกไปใกล้บ่อน้ำตอนกลางคืนเด็ดขาด พ่อบอกว่าถ้าได้ยินเสียงแปลกๆให้รีบวิ่งเข้าบ้าน และห้ามหันกลับไปมอง แต่เต้ยเองก็ไม่ค่อยเชื่อเพราะมองว่ามันเป็นเรื่องหลอกเด็ก หรืออุบายให้ไม่ออกไปเล่นตอนกลางคืนมากกว่า จนกระทั่งวันหนึ่ง วันที่ทุกอย่างเปลี่ยนไปตลอดกาล คืนนั้นฝนตกหนัก เสียงฟ้าคำรามดังลั่น น้ำฝนพรั่งพรูตกกระทบหลังคาบ้านดังสนั่นไปทั่ว เสียงฝนฟังดูวังเวงอย่างประหลาด จนทำให้เต้ยนอนไม่หลับ ความมืดรอบๆบ้านมืดมิดกว่าที่เคยเป็น ทำให้บรรยากาศน่าขนลุกมากกว่าเดิม เต้ยนอนพลิกตัวไปมาด้วยความไม่สบายใจ จู่ๆก็รู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังเรียกให้เต้ยออกไปที่บ่อน้ำหลังบ้าน มันเป็นความรู้สึกที่แปลกประหลาดที่เต้ยไม่เคยสัมผัสมาก่อน เต้ยพยายามห้ามตัวเองไม่ให้ลุกจากเตียง แต่ขาของเต้ยกลับไม่ฟังคำสั่ง และก่อนที่เต้ยจะรู้ตัว เต้ยก็ก้าวเดินออกไปที่บ่อน้ำโดยอัตโนมัติ เต้ยรู้สึกเหมือนตกอยู่ในภวังค์ลมเย็นยะเยือกพัดผ่านผิวหนังทุกครั้งที่เดินเข้าใกล้บ่อน้ำ บรรยากาศรอบๆบ้านสวนมืดจนมองอะไรแทบไม่เห็น นอกจากเงาเลือนลางของต้นไม้ใหญ่ที่โยกไปมาตามแรงลม เสียงฝนที่เคยดังกึกก้อง กลับค่อยๆเบาลงจนแทบไม่ได้ยิน ในความเงียบสงัดของคืนนั้น เต้ยยืนอยู่หน้าบ่อน้ำ ก้มลงมองไปในบ่อ เห็นเงาของตัวเองสะท้อนบนผิวน้ำ ที่กระเพื่อมไปตามสายฝน จู่ๆเต้ยก็รู้สึกเหมือนมีสายตาคู่หนึ่ง กำลังจ้องมองเต้ยจากในบ่อน้ำ มันเป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า และความทุกข์ เหมือนใครบางคนกำลังขอความช่วยเหลือ เต้ยหายใจติดขัด ใจเต้นแรง จนได้ยินเสียงดังตึกตักก้องอยู่ในหัว ความหวาดกลัวแผ่ซ่านไปทั่วร่าง จนทำให้เต้ยไม่อาจละสายตาไปจากบ่อน้ำได้เลย ทันใดนั้น เต้ยได้ยินเสียงสะอื้นเบาๆแว่วมาจากใต้น้ำ เสียงนั้นฟังดูแหบพร่า เหมือนเสียงของหญิงชรา มันค่อยๆดังขึ้นทีละนิด จนเต้ยรู้สึกว่ามันอยู่ใกล้แค่เอื้อม ลมหายใจของเขาแทบหยุดนิ่ง เมื่อเสียงนั้นดังชัดขึ้น มันเป็นคำพูดที่แผ่วเบาแต่เยือกเย็น จนทำให้ขนลุกไปทั้งตัว เอ็งลงมานี่ ยายรออยู่ เสียงนั้นทั้งแหบพร่าและชวนขนลุก เต้ยก้าวขาไม่ออก หัวใจเต้นรัว ความกลัวแล่นจากฝ่าเท้าขึ้นไปจนถึงกลางกระหม่อม ในวินาทีนั้นเอง เต้ยเห็นร่างของหญิงชราผิวซีดสีเทา โผล่ขึ้นมาจากน้ำช้าๆ ผมของเธอยาวปิดบ่า ดูรุงรังและเปียกปอน รอยยิ้มที่เยือกเย็นของเธอ ทำให้เต้ยนั้นขนลุกไปทั้งตัว ดวงตาของเธอลึกโหล และดูมืดมิดไร้ชีวิต เธอจ้องมาที่เต้ยพร้อมรอยยิ้มเล็กๆเผยให้เห็นฟันที่ยาวแหลม เหมือนฟันของสัตว์กินเนื้อที่พร้อมจะขย้ำคอเหยื่อได้ทุกเมื่อ หญิงชราค่อยๆเอื้อมมือออกมาหาเต้ยอย่างช้าๆ เหมือนต้องการดึงเต้ยลงไปอยู่กับเธอในบ่อน้ำ มือเหี่ยวแห้งของเธอ เต็มไปด้วยริ้วรอยลึก และซีดขาวจนมองไม่เห็นสีเลือด เต้ยพยายามถอยหลัง แต่ขาของเขากลับไม่ยอมขยับ ความเย็นแผ่ซ่านไปทั่วทั้งตัว ร่างของเต้ยชาเหมือนถูกแช่แข็งอยู่กับที่ มาอยู่กับยายเถอะ ลงมาหายาย เสียงนั้นกระซิบแหบพร่า ราวกับว่าจะสะท้อนไปมาอยู่ในหูเต้ยตลอดเวลา เต้ยรู้สึกเหมือนเวลาหยุดอยู่ตรงนั้น ใจเต้ยแทบแตกสลาย มือของเธอเอื้อมเข้าใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆ จนนิ้วมือแทบจะสัมผัสกับใบหน้าของเต้ย ในวินาทีนั้นเอง ก็มีเสียงดังขึ้นมาจากระเบียงบ้าน ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ เสียงแม่ของเต้ยดังลั่น ร่างของหญิงชราที่อยู่ตรงหน้าเต้ยหายไปทันที ราวกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพียงภาพลวงตา เต้ยรีบหันหลัง แล้ววิ่งสุดชีวิตกลับเข้าบ้าน โดยไม่กล้าหันไปมองอีก หัวใจเต้นรัวแทบจะหลุดออกจากอก เสียงฝีเท้าของเต้ยกระทบพื้นโคลนเฉอะแฉะดังไปตลอดทาง เช้าวันนั้น เต้ยเล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อแม่ฟัง พ่อได้แต่ส่ายหน้า แล้วถอนหายใจเฮือกใหญ่ก่อนจะบอกว่า ยายแก่คนนั้นน่าจะยังวนเวียนอยู่ที่บ่อน้ำนั่นแหละ หลังจากวันนั้น เต้ยไม่เคยกล้าเข้าไปใกล้บ่อน้ำนั้นอีกเลย แม้ในตอนกลางวัน ทุกครั้งที่เดินผ่าน ก็รู้สึกเหมือนมีสายตาของใครบางคน จ้องมองตามเต้ยอยู่ที่ปากบ่อ บางครั้งในคืนที่เงียบสงัด เต้ยยังได้ยินเสียงเรียกขึ้นมาเบาๆ แต่ทุกครั้ง เต้ยได้แต่ทำใจสงบ นอนนิ่งๆ ไม่กล้าแม้แต่จะมองไปที่ประตูห้อง ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เต้ยเชื่ออย่างหมดใจ ว่าบ่อน้ำนั้นเป็นสถานที่ที่ไม่ควรเข้าไปยุ่ง หรือท้าทายโดยเด็ดขาด ไม่ว่าจะเหตุผลใดก็ตาม